เฮ้ย เนียนแล้วเป็นคริ้นว่ะ กริ้น
พวกเขาไม่รู้หรอก
กินก็คือผมจะไม่มีวันตาย ฮ่า ผมจะไม่มีวันตายจากฆาตกรแบบนี้ผมเดินโง่ๆยังได้เพราะฉะนั้นผมจะเดินกันทุกคนเดินโซโล่เดินเดี่ยวเดินอะไรก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ทั้งนั้น เราจะต้องไม่ถูกโหวตเราถูกโหวตตายได้อ่า ภารกิจสำเร็จ เฮ้ย
นี่เพิ่งเริ่มนะน่ะ
ป้าไปไว
ป้าตายแล้วเหรอ
ใครหมั่นไส้ไว้หรือเปล่าเนี่ย
พี่โมฆ่าข้างบนขวา
ชุบแจงไอ้ต้อ
พี่แจงยังวิ่งไปกับพี่หมายอยู่เลยพี่โมฆ่าข้างบนขวาเลยต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ
อะไรวะ
เอาแล้ว
คุณเห็นใช่ไหมคุณเห็นใช่ไหม
เห็นอะไรวะ
ว่า อ้าวคุณทำอยู่ห้องยิงไง
ผมยิงอยู่ไงมันเต็มจอยนะ
แล้วพอผมเดินผ่านคุณไปอ่ะ
อ่ะฮะ
ใช่พี่มาอยู่ห้องขวาพอพี่โมเดินออกมาปุ๊บพี่โมปาดเลยแล้วแจงออกมาเห็นพอดี
จุ๊บเจงอ่ะปาด
เอาแล้วไง
กดไม่สองคนเลยไหม
เกิดการวุ่นวาย
เดี๋ยว
มีใครมีใครก็ใคร
ผม
จรวดอยู่
ผมเป็นคน report
อ่า
คน report ก็เป็นคนฆ่าดิ
ที่คุณจะบอกว่า
คือพี่อะ report เพราะว่าแจงวิ่งออกมาพอดีแล้วพี่ก็กด report เลยครับ
แจง
อย่ามาพี่โมเดี๋ยวไปดูแจงสแกนตัวได้ครับ
พอเป็นฆาตกร
เอาไงดีทุกคน
ก็พลาดเลยนะ
แต่ไม่ได้พาพี่โม
เอาแล้วไง
พี่โมนั่นแหละพลาดเลยนะ
เออเราจะเชื่อใครดีเราจะเชื่อคนที่เสียงหนักแน่นหรือเราจะเชื่อคน
คือผมอ่ะผมกำลังเพ่งที่อุกกาบาตผมก็ไม่ผมก็ไม่ชัวร์กับพวกคุณสองคนเล่นอะไรกัน
เป็นไหมล่ะ
เอ้า
ไม่
ผมว่าโหวตโหวตปางออก
เวลาหมดแล้ว
โหวตพี่โมครับโหวตพี่โมแต่พูดจริงๆพี่โม
ไม่รู้อ่ะ
โหวตโหวตโหวต
โหวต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 
ผม
รู้สึก
เอ้า ผมไม่ได้โหวตเลยเลยนะ
คุณมัน
โหวตแล้วอ่ะ
ฉลาด
ผมไม่ได้โหวต
หนูพี่โมหนูเป็นคนฉลาด
มันมีสองคนที่โหวตผมมันมีสอง
พี่โม แน่ใจนะว่าตอนนี้พี่โมทำถูกต้องอ่ะ
หนูนี่แหละคนโหวตพี่
เฮ้ย
เห็นไหม อะไรวะนี้มันมันไวกันนะเกมไวเหรอ ใช่ปะเนี่ย ผมจะเดินติดกับทุกคนเพราะผมไม่สามารถถูกฆ่าได้ ผมแบบอมตะนิรันดร์กาลยกเว้นถูกโหวตนะ ฮ่า ถ้าชาโม่เป็นชาโม่มันก็ต้องไอ้นั่น ผมจะ ไปที่อื่น เอ๊ะ ทุกอย่างเป็นถูกละคิดว่านะเพราะเมื่อกี้ชาโม่มันก็เหมือนกับจะให้ผมมา เอ๊ะ ไม่แน่ชาโม่อาจจะเป็น เพราะว่าตอนนี้ฆาตกรมาเห็นผมชื่อแดง เพราะฉะนั้นมันจะมีคนหนึ่งที่มันไม่ได้เป็นมันก็จะแบบว่ามา เออเรียกร้องหาผมว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ชัวร์ ก็ติ๊กไว้แล้วกันว่าชาโม่น่าสงสัยอยู่อีกคนหนึ่ง แต่เมื่อกี้จุ๊บแจงก็เหมือนกับว่าไม่ได้เรียกร้องให้ผมมาไอ้นั่นผมว่าชาโม่เป็นว่ะ อาจจะเราอาจจะโหวตผิดกันนะครับคุณลูกเรือทั้งหลายแหล่ อันนี้คือการวิเคราะห์เจาะลึก แต่ผมมีความมั่วอยู่ครับ แต่ฆาตกรมันก็เห็นฆาตกรสามคนนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคิดด้วยว่ามันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ใช่นะครับผม ฆาตกรทำ quest <laughs> สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะ ยืนประทับมือเลย แปะค้างไว้ แปะค้างไว้ ทุกคนมาช้าจัง คน ดีมากครับชาโม่กับอีวาอยู่ด้วยกัน เจเจ ผมจะไปข้างล่าง ชาโม่เหมือนจะทำ quest หรือเปล่าวะ เป็นฆาตกรไม่น่าไปตรงจุดนั้นคิดว่าทำ quest เอ๊ะแต่เมื่อกี้ทำไมผมเห็นโซวะ อ่าดูโซเป็น โอ้ไม่นะเรามั่วหมดแล้ว การวิเคราะห์เจาะลึกของเรา นั้นมั่วมั่วมั่วซั่วมาก โอ้คนเดียว
พี่เจไม่ได้เป็นแน่
ผม
เอาเจจะเป็นได้ยังไงเจตายอ่ะ
ผมเจอศพเจในห้องพยาบาล
ๆโอ้ ไม่เจอใครใช่ปะ
ไม่เจอแต่ผมกำลังงงไม่รู้เกมมันบั๊กหรืออะไร
ยังไงครับ
ตอนผมเปิดแมปอ่ะผมเห็นโลโก้ ลูกเรือสีม่วงอยู่แถวๆห้องพยาบาลได้เฉยเลยไม่รู้เพราะอะไร
ลูกเรือสีม่วงเหรอ
แต่ฟังข้อมูลหนูปะ
ไม่รู้มีใครเห็น
ขอฟังข้อมูลนิดนึง
หนูเห็นพี่กิจยืนอยู่ท่อในห้องกล้องวงจรปิด
What?
อ่า
เฮ้ย
อืม เมื่อกี้เลย
แล้ว เดี๋ยวนะพี่โมขอขอแป๊บนึงพี่โมบอกว่ามีคนตายอยู่ในห้องพยาบาล
ใช่คือเจ
แล้วห้องพยาบาลกับห้องวงจรปิดเชื่อมกันไหม
เชื่อม
ไม่ไม่เชื่อมสิ
เชื่อมท่อท่อพี่อยู่ตรงท่อเลย
อ่ะท่อไม่รู้แต่ว่ามันมันใกล้เออ
ยังไม่เห็น warp นะ
อืมยังไม่เห็นเนี่ยยังไม่เห็นประตู warp เลยสักอันหนึ่ง
ไม่มีใครวาง
อ้าวแล้วแล้วฆาตกรโดดท่อไม่ได้เหรอรอบเนี้ย
ได้สิแต่ท่อปกติ
แสดงว่าเราโหวตฆาตกรอ่ะตัว warp อ่ะถูกหนึ่งตัว
ก็คือจุ๊บแจงเหรอ
เฮ้ยเวลา
สิบวิสิบวิ
หนูว่าพี่กิตหนูดูสงสัยพี่กิตมากเลย
เหรอ
อืม
แล้วตะกิดไม่พูดอะไรหน่อย
แต่หนูแต่หนูไม่รู้อ่ะหนูขอข้ามไปก่อน
อุ้ยอ้าว
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้โหวตเลย
พี่กิตออกเลยเอาพี่
ผมยังไม่ทันโหวตเลย
ตะกิดพูดไม่ได้เพราะตะกิดถูกสิงหรือเปล่า
เอาเหรอ
ไม่แน่
เอาแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่เลย
ไอ้ปาง
ไอ้ปาง
โอ้ไม่ มีคนถูกสิงผีสิงทีมเรือผีสิง ขออนุญาตไปทำหน้าเรือก่อนนะครับ จริงๆตะกิดอาจจะเป็นศพไปแล้วก็ได้ รู้สึกดีนะมันโดนวิ่งไปวิ่งมาไม่มีใครฆ่าได้ ทำ quest สบายใจเฉียวลงมาสิลงมาสิลงมาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปลงมาลงมาอืม ฉันเป็น role cringe role เป็นฆาตกรเหมือนกันแต่ฆาตกรไม่สามารถฆ่าได้ ใช่ยกเว้นถูกโหวตออก ห้าสองหนึ่ง พาม เอากินสำเร็จแล้วเนี่ยข้างล่างอ่ะเฮ้ยข้างล่าง คนไม่ข้างช้าข้างล่าง <coughs> เออ ช้ามากนี่
Oh shit, not good.
เฮ้ย ผมเห็นนะ เฮ้ย
ขอให้พูด
ไม่เนียนแล้วปะ
ขอให้พูด
ไม่เนียนแล้วปะ
ไม่เนียนแล้วนะ
ไม่เนียนแล้วปะ
ไม่เนียนอะไรครับผมเป็นคนแก้ โอ ทู นะครับผม
อ๋อที่ชาโม่กำลังล้มลงแล้วนาซาเดินผ่านไปนะ
ไม่ไม่เอา อ่ะ
หนูไม่เนียนตรงไหนพี่โซพี่ไม้เป็นคนฆ่า
No.
ผมบอกเลยเลยว่าผมเป็นครินเขาฆ่าผมไม่ได้หรอก ผมเป็นกรินเนี่ยแต่ไหม
ขอโทษนะครับ
อะไรเหรอ โซโซเชื่อใครก่อน ผมอยู่กับโซหลายรอบ
ผมเป็นกรินพี่โซ
ไม่รู้ผมเดินมาขอขอฟังก่อนเนี่ยมีเวลาสามสิบวิอ่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือหนูว่าเป็นกลิน
อ่ะ มาแย่งมาแย่งโลเฉยเลย
อะไรอ่ะ
แย่งโลเฉย โซต้องเชื่อพี่ โซต้องเชื่อ
พี่ไม้มันแย่ง
ใครใครกัน ขี้ขโมยว่ะขโมยจะเป่งนะ
พี่ไม้มันแย่งโลหนูพี่โซ
ขี้ขโมย เด็กโกหกแล้วพี่นักคิโอ
แล้วพี่โซเห็นเหรอแล้วหนูปาดนะพี่โซเห็นเหรอ
เอา
ผมขอพูดอะไรคำหนึ่งได้ไหมครับทุกคนผมขอพูดอะไรคำหนึ่งได้ไหมครับ
อะไร
ครับว่าไงครับ
ตอนนี้เป็นตาที่โคตร shot feel แจงเลยแจงฆ่าปุ๊บพี่โมเจอพอแจงโดดขึ้นท่อไอ้ปังเจอครับ
โอ้โห
ไม่เข้าใจครับ
ไม่แต่ตาเนี้ย ฉันขำพี่ไม้
คุณขโมย
สามารถปกปิดโลกตัวเองได้เมื่อเจอหน้ายิ้มของลางโง่ตัวนี้
จอดำอีกแล้ว
โอ้ยจอด
โอ้ย
ไม่ถ้าแป้งไปแย่งโลโลไหมไงพี่ก็เลยเอาโอเค
ำ jubjangch jubjangch ไปไปสิ่งสิ่งไปสิ่งตะกิดเหรอ
อะไรนะได้ใจสิ่งพี่กิต
อ๋อไม่น่า
แรกเลยผมก็อุตส่าห์เดินตามแป้งโอ้แป้งเป็นนี่
โอ้ jubjangch สุดยอด jubjangch สุดยอดเดินตามพอดี
ที่โกหกกับเราอ่ะ
เลือดเย็นมากอะมอง
ไม่ไหว
มองมองตอนจบอะ มายืนมองโอ้โห
เออแล้วไม่มีใครกดรายงานด้วยนะ
แล้วพี่เคยเห็น
ผมยืนอึ้งอยู่ไง
ไม่พี่ไม่ได้เห็นปาแต่หนูก็พี่ไม้บอกพี่ไม้เป็นอันนี้ก่อนแล้วหนูก็บอกว่าหนูอยู่ดีก็ไปแยก
หนู อยู่ๆมันก็ขโมยโล
ว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ขโมยโล
แล้ว ไม่รู้แล้ว
คนเราอยู่ๆขโมยโล
เป็นกรีน
เข้าใจ
ขโมยโลปุ๊บรู้เลย
ขโมยโลกันวะ
แล้วคนแม่พูดไม่ได้อีปางถามอยู่นั่นแหละพี่กิตว่าไงพี่
เออ
กิตแต่พี่แป้งแบบเอาตรงหน้าตานี้พี่แป้งแบบไอ้นี่มากเลยอะแจงรู้ว่าพี่พี่แจงรู้ว่าพี่แป้งรู้เว้ยว่าแจงพูดไม่ได้พี่แป้งก็พยายามดึงเวลาให้อะ
เออคนคนเท่
มีการดึงเวลา
เห็น ก็มาเห็นนะคะตำตา